ต้องบอกอย่างนี้ครับสาวชาววังในสมัยก่อนก็จะมีความเชื่อเหมือนกันก็คือนำอ่างอาบน้ำเนี่ยนะครับหรือว่านำอ่างล้างหน้าเนี่ยไปตั้งรับอาบแสงจันทร์นะครับโดยจะมีดอกไม้ที่มีความหมายที่เป็นมงคลนะครับผมคุณผู้ชมลองทำตามก็ได้นะเขาเรียกว่าหน้าทองหรือเสน่ห์นั่นเองนะครับผม
อ่า
ไปตั้งส่องให้เห็นดวงจันทร์นะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อไหว้ฉางเอ๋อไหว้ดวงจันทร์เสร็จแล้วน้ำเนี่ยจะต้องส่องเห็นพระจันทร์นะครับผมเมื่อเห็นพระจันทร์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะกวักน้ำเนี่ยนะครับมาล้างหน้านะครับผมนะฮะบางคนก็จะบอกว่าขอให้ใบหน้าผุดผ่องดังดวงจันทร์เปิดหน้านะเปิดให้หน้ามีเสน่ห์สว่างสดใสเปิดให้หน้านี้อย่าได้มีความอัปมงคลใดเปิดให้หน้านี้สดใสตลอดกาลขอให้เป็นที่รักนะครับสมัครรักใคร่ขอให้มีคนรักมีคนชื่นชมและหลงไหลขอให้มีคนร่วมสนับสนุนให้ชีวิตก้าวเดินไปสู่จุดหมาย